กลับมาช่วงนี้นะครับเราจะพาไปเรียนรู้เรื่องราวอารยธรรมของชาวปัตตานีนะครับจังหวัดปัตตานีเป็นหนึ่งในจังหวัดที่มีความหลากหลายด้านประเพณีและวัฒนธรรมซึ่งเป็นการผสมผสานทั้งชาวไทยชาวจีนและก็ชาวมุสลิมนะครับมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานสร้างความประทับใจให้กับผู้คนที่มาเยือนโดยตลอดเลยนะครับ
ครับ ใช่ครับซึ่งอีกเจ็ดเดือนข้างหน้านะครับถ้าเกิดใครที่ได้ไปเยือนจังหวัดปัตตานีก็จะได้มีโอกาสเห็นและก็สัมผัสกับพิพิธภัณฑ์มีชีวิตครับที่รวบรวมประวัติศาสตร์ของเมืองปัตตานีโดยเฉพาะความเป็นมาของเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวซึ่งก็เป็นศูนย์รวมความศรัทธาของคนเชื้อของคนหลากหลายเชื้อชาตินะครับจะถูกย่อส่วนไว้ในหอนิทรรศสารอารยธรรมจังหวัดปัตตานีเราจะไปติดตามเรื่องนี้จากคุณเกษานิ่มระหงครับ
เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว ศูนย์รวมด้านจิตใจของคนไทย จีน และมุสลิม ที่เชื่อมร้อยความศรัทธา ความแตกต่างทางวัฒนธรรม ให้คนที่นี่อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข มายาวนานหลายศตวรรษ ศาสตราจารย์ดรอภินันท์ โปษยานนท์ ปลัดกระทรวงวัฒนธรรมอธิบายว่าในอดีตจังหวัดปัตตานี เป็นศูนย์รวมของชนหลากหลายเชื้อชาติ ศาสนา จากความรุ่งเรืองทางการปกครอง และการค้าแม้ปัจจุบันจะมีความขัดแย้งเกิดขึ้น แต่เชื่อว่าวัฒนธรรมอันดีงามจะช่วยประสานความขัดแย้งได้
เรื่องความขัดแย้งเนี่ย เป็นเรื่องที่อาจจะเกิดขึ้น ในอดีตนะครับ แต่ในปัจจุบันนี้ผมคิดว่ามิติทางวัฒนธรรมเนี่ยสามารถที่จะเข้ามา ประสานแผลประสานรอยร้าวได้อย่างดี
อีกเจ็ดเดือนข้างหน้าบนพื้นที่กว่า หกร้อย ตารางเมตรของอาคารสันติสุขเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวแห่งนี้ จะถูกเนรมิตเป็นพิพิธภัณฑ์ล้ำสมัย บอกเล่าประวัติศาสตร์ด้วยสื่อผสมที่เข้าใจง่าย ประกอบด้วยส่วนจัดแสดง ประวัติศาสตร์เมืองปัตตานี พระหมอ เจ้าแม่ลิ้มกอเหนียว รวมถึงภาพประวัติศาสตร์ที่ราชวงศ์สมัยต่างๆ เสด็จมาปัตตานี หัวเมืองปากใต้ ภายใต้การสนับสนุนงบประมาณกว่า สิบเจ็ด ล้านบาท จากกระทรวงวัฒนธรรมให้มูลนิธิเทพปูชนียสถาน เนรมิตหอนิทรรศสารอารยธรรมขึ้นมา ให้คนรุ่นหลังเรียนรู้อดีตเพื่อเข้าใจปัจจุบัน
เราเองในภาคเอกชนเราก็พยายามทำกิจกรรมต่างๆที่เป็นที่ต้องการของชุมชนของทั้งทั้งสามวัฒนธรรมนะครับทั้งพุทธทั้งมุสลิมผมดึงเข้ามาร่วมกันหมด เราก็คิดว่าชุมชนนี้มันอยู่ร่วมกันได้
หอนิทรรศสารอารยธรรมปัตตานีที่กำลังเกิดขึ้นนี้ยังได้รับแรงสนับสนุนจากทุกภาคส่วนของจังหวัดมาร่วมสร้างความรุ่งเรืองและสันติสุขให้เกิดขึ้นอีกครั้ง เกษานิ่มระหงรายงาน
วัดอนันโยทิพยารามจังหวัดพะเยาได้จัดประเพณีนมัสการพระเจ้าทันใจประจำปีอย่างยิ่งใหญ่นะครับนับเป็นปีที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อสืบสานวัฒนธรรมล้านนาและเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงเจริญพระชนมายุครบ แปดสิบเจ็ด พรรษาครับ พระเทพวิสุทธิยานเจ้าอาวาสวัดอนันโยทิพยารามอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาพระสงฆ์จำนวน หนึ่งร้อยแปด รูปร่วมกันประกอบพิธีนมัสการองค์พระเจ้าทันใจซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อเป็นการสืบสานประเพณีล้านนาที่ดีงามรวมทั้งเปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชนได้ร่วมกันทำบุญโดยมีพิธีนมัสการพระเจ้าทันใจแบบล้านนาปล่อยโคมจำนวน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลูกและมีการจุดพลุอย่างอลังการประชาชนและพุทธศาสนิกชนจากทั่วทุกสารทิศเข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่งและในปีนี้ก็ได้จัดงานอย่างยิ่งใหญ่นะครับเนื่องจากครบรอบ ยี่สิบสอง ปีของการจัดสร้างพระเจ้าทันใจเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสทรงมีพระชนมายุครบ แปดสิบเจ็ด พรรษาประชาชนร่วมสวดมนต์ให้ทั้งสองพระองค์หายจากพระอาการประชวรและมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง สำหรับพระเจ้าทันใจเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยขนาดหน้าตัก สามสิบห้า นิ้วสูง หนึ่งจุดหก เมตรประดิษฐานอยู่ในศาลาพระเจ้าทันใจภายในวัดอนันโยทิพยารามอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาซึ่งในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเสด็จทำการเบิกเนตรพระพุทธรูปดังกล่าวและวัดอนันโยทิพยารามซึ่งเป็นวัดเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดและทุกปีนะครับในคืนวันที่ สิบ เดือนธันวาคมก็จะจัดให้มีประเพณีนมัสการพระเจ้าทันใจทุกปีครับ
ช่วงนี้จะพาไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับการท่องเที่ยวของจังหวัดตรังนะครับโดยเทศบาลนครตรังส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ด้วยการจัดอบรมผู้ขับรถตุ๊กๆหัวกบเพื่อหวังกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดตรังให้ดีขึ้นครับ ที่บริเวณสี่แยกหอนาฬิกาจังหวัดตรังนายอภิชิตวิโนไทยนายกเทศมนตรีนครตรังได้เปิดโครงการอบรมผู้ประกอบการขับขี่รถรับจ้าง และร่วมปล่อยขบวนรถตุ๊กๆหัวกบเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเป็นการเพิ่มพูนความรู้ปรับปรุงศักยภาพและพัฒนาประสิทธิภาพของบุคลากรในการให้บริการนักท่องเที่ยวการให้ข้อมูลเกี่ยวกับจังหวัดตรังเส้นทางการท่องเที่ยวแก่กลุ่มผู้ประกอบการขับขี่รถรับจ้างโดยเฉพาะรถตุ๊กๆหัวกบเพื่อที่จะสามารถรองรับการท่องเที่ยวของจังหวัดตรังที่กำลังเจริญเติบโตได้อย่างต่อเนื่องโดยเน้นการรักษาคุณภาพในการให้บริการไม่เอารัดเอาเปรียบนักท่องเที่ยวเป็นเจ้าบ้านที่ดีสร้างความประทับใจที่ดีให้กับนักท่องเที่ยว โดยที่จังหวัดตรังนะครับมีกลุ่มผู้ประกอบการขับขี่รถตุ๊กๆหัวกบภายใต้ชื่อชมรมสามล้อนครตรังเข้าร่วมจำนวนสี่สิบคันซึ่งรถตุ๊กๆหัวกบมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นและอยู่คู่กับวิถีชีวิตของชาวทับเที่ยงมาตั้งแต่ครั้งอดีตการปล่อยขบวนรถตุ๊กๆหัวกบในครั้งนี้ใช้เส้นทางจากหอนาฬิกาจังหวัดตรังขับผ่านศาลากลางจังหวัดตรังไปยังเส้นทางสถานที่สำคัญ ที่อยู่ในเขตเทศบาลนครตรังและก็ขับผ่านน้ำพุพยูนไปสิ้นสุดเส้นทางที่หน้าเทศบาลนครตรังครับ
เริ่มเข้าสู่ฤดูการท่องเที่ยวของจังหวัดกระบี่นะครับขณะนี้ตามแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังอย่างเช่นอ่าวนางที่อำเภอเมืองกระบี่ซึ่งเป็นประตูสู่ทะเลกระบี่ได้มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาพักผ่อนจำนวนมากนะครับโดยจากผลสำรวจจากนักท่องเที่ยวยกให้อ่าวนางนั้นเป็นหาดนำเที่ยวอันดับสี่ของโลกครับ นายเอกวิทย์พินโยธรรมโนไทยกรรมการสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวและสมาคมโรงแรมจังหวัดกระบี่ระบุว่าช่วงนี้นักท่องเที่ยวซึ่งส่วนใหญ่นะครับจะเป็นโซนยุโรปและเอเชียเริ่มเดินทางเข้ามามากเฉลี่ยเข้าพักประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าแนวโน้มหลังจากนี้คงต้องรอดูทิศทางทางการเมืองและสภาวะเศรษฐกิจโลกว่าจะเป็นอย่างไรแต่ว่าในช่วงปีใหม่ถือว่าเกือบเต็มแล้ว นายเอกวิทย์กล่าวอีกว่าถือเป็นความโชคดีของหาดอ่าวนางเพราะว่าล่าสุดนี้นะครับทาง TripAdvisor เว็บไซต์ท่องเที่ยวระดับโลกได้เปิดเผยรายชื่อสถานที่ท่องเที่ยวที่ชนะรางวัล Traveler Choice Award for Destination on the Rise ซึ่งเป็นรางวัลที่บรรดานักท่องเที่ยวต่างยกให้ว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวมาแรงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทั่วโลกมี ห้าสิบสอง แห่งที่ได้รับรางวัลนะครับโดยมีสถานที่ท่องเที่ยวในไทยติดอันดับ สี่ ของโลกและถือว่าเป็นอันดับ สาม ของเอเชียนั่นก็คืออ่าวนางเนื่องจากมีชายหาดสวยงามแล้วก็มีกีฬาทางน้ำที่ให้ความสนุกสนานในพื้นที่โรงแรมที่มี แปดสิบเจ็ด แห่งร้านอาหาร หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ร้านสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ เจ็ดสิบแปด แห่งราคาที่พักต่อคืนนะครับเฉลี่ย สองพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด บาทขณะที่อันดับหนึ่งของโลกนั้นได้แก่เมืองดานังประเทศเวียดนามอันดับสองเมืองสีหนุวิลประเทศกัมพูชาส่วนอันดับสามนะครับเมืองลีมาซอลประเทศไซปรัสครับ มาถึงช่วงสีสันข่าวแซ่บนะครับต้องถามคุณภาคภูมิเลย
ครับ
รู้จักเงาะป่าไหมครับ
เงาะป่าก็ต้องวรรณคดีสังทอง
อ่า สังทอง
นี่นะฮะพระสังที่มีรูปภายนอกเป็นเงาะแต่ว่าข้างในนี่หล่อมาก
อ่า โอ้โหเหมือนผมเลย
เหมือนคุณแคนเลย
อ๋อส่งมาดีอีกแล้ว
ข้างนอกข้างนอกดูขี้เละขี้เหร่
เอ๊ยยังไง
นะฮะ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องของเงาะป่านะครับจริงๆเนี่ยเงาะป่ามีอยู่จริงก็คือเป็นชนเผ่าซาไกนะครับที่อาศัยอยู่ในแถบป่าลึกที่จังหวัดสตูลแต่ว่าเมื่อโลกเปลี่ยนไปนะครับตอนนี้เงาะป่าก็ต้องเริ่มออกจากป่า
ครับ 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 อืม
เพื่อมาทำมาหากินในเมืองนะครับเพื่อให้ตามโลกโลกาภิวัตน์ได้ทันเราจะไปดูกันครับว่าเงาะป่าในสมัยนี้นั้นอินเทรนด์ขนาดไหนติดตามกันได้ในสีสันข่าวแซ่บครับ
อ๋อ ครับ
บรรดาเงาะป่าทั้งลูกเด็กเล็กแดงหัวหยิกผิวคล้ำและมีหน้าตาเป็นเอกลักษณ์กว่าสิบคนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นชาวเผ่าซาไกที่อาศัยอยู่ในป่าลึกของอำเภอละงูจังหวัดสตูลแดนใต้บ้านเรานี่เองค่ะและที่พวกเขาออกจากป่าและมาเผยโฉมให้เราเห็นแบบนี้ได้ก็เพราะวิถีชีวิตของพวกเขาเริ่มเปลี่ยนไปนั่นเองค่ะ ทุกวันนี้เงาะป่ายังต้องออกมาทำมาหากินใช้เงินเพื่อซื้อหาอาหารแทนการหาอาหารป่ารับประทานเสียแล้วล่ะค่ะชาวบ้านละแวกนั้นเล่าว่าเงาะป่าเดี๋ยวนี้ทำงานแลกเงินกรีดยางก็เป็นนะคะคุณ
จับใจมีรถมอเตอร์ไซค์ใช้ แล้วก็ ในในด้านการทำงานเขาก็รู้สึก เปลี่ยนมากกว่าแต่ก่อนเขาทำงานเป็นกรีดยางจะได้ได้ด้วย
ใช่แล้วล่ะค่ะคุณฟังไม่ผิดนอกจากทำงานได้เงาะป่าสมัยนี้ก็ยังใช้โทรศัพท์อีกด้วยค่ะเรามีภาพมายืนยันค่ะ จะว่าไฮเทคก็ไฮเทคนะคะแต่จะว่าน่าเป็นห่วงก็น่าเป็นห่วงมากเลยทีเดียวค่ะนี่ถ้าเกิดคุณเงาะป่าได้ลองดูทีวีลองได้จิบแอลกอฮอล์ขึ้นมาแล้วก็ฮึมน่าเป็นห่วงเยาวชนเงาะป่าซาไกแน่ๆเลยล่ะค่ะยายตัวแสบรายงานค่ะ
อ่าเป็นไงซาไกเดี๋ยวนี้เขาไฮเทคนะ
ก็ ยุคสมัยก็เปลี่ยนไปนะฮะถ้าจะดูทีวีดิจิตอลก็ดูช่องวันกันแล้วกันนะฮะ
โอเคครับสุดยอดเลยครับคุณภาคภูมิ
ครับ ฮะ
โอเคครับวันนี้หมดเวลาของข่าวเที่ยงวันแล้วนะครับเราจะลากันไปด้วยภาพของรถจิ๋วที่หนุ่มใหญ่ชาวเซี่ยงไฮ้เขาประดิษฐ์ขึ้นเองจากอะไหล่เครื่องยนต์เก่านะครับต้นทุนเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อย หยวนหรือว่าราว เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นซึ่งรถคันนี้มีขนาดเท่ากับกระเป๋าเดินทางนะครับแต่ว่าสามารถวิ่งได้จริงด้วยความเร็ว ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ว่าน่าเสียดายครับเพราะว่าไม่สามารถนำไปวิ่งบนท้องถนนได้ผิดกฎหมาย
ครับ ครับ
ครับ
วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ